Under the law of karma.
พ่อของผมเป็นข้าราชการ เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ เมื่ออายุได้ประมาณ 46 ปี แม่ของผมเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูก และทำการค้าที่บ้าน ครอบครัวของผมมีพี่น้อง5 คน เป็นผู้ชายทั้งหมด ผมเป็นบุตรชายคนที่สอง แต่ตอนที่ผมเกิดมานั้น พ่อแม่อยากได้ลูกผู้หญิง ท่านจึงเลี้ยงผมแบบผู้หญิง ตัวผมเองก็เลยมีความเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่นั้น ตอนที่ผมช่วยแม่ขายของก็เคยแอบเอาเงินแม่ ไปซื้อเสื้อผ้าและฮอร์โมน มาฉีดเพื่อให้ดูเป็นผู้หญิง เพื่อนในกลุ่มก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ม.3 แล้ว ต่อมาผมเริ่มมีแฟนเป็นผู้ชาย เรียนอยู่คนละห้อง ไปเจอกันตอนเล่นละครโรงเรียน ยังไม่มีอะไรกันลึกซึ้งในช่วงเรียนหนังสือ แต่พอจบแล้วผมก็มีอะไรกับผู้ชายเป็นครั้งแรก เวลาว่างช่วงปิดเทอมระหว่างรอเรียนต่อมหาวิทยาลัย ผมขอเงินพ่อไปเรียนเสริมสวย แล้วก็เป็นช่วงที่เริ่มใจแตก เพราะความอยากรู้อยากลอง พอเพื่อนชวนจึงไปเที่ยวดิสโก้ ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ เพราะคิดว่าทำแล้วมันดูโก้ ตอนนั้นมีเพื่อนแนะนำให้ไปทำงานเป็นช่างทำผมที่มาเก๊า ตอนที่อยู่มาเก๊า ตอนกลางวันก็ทำงานเป็นช่างทำผม แต่งตัวธรรมดาปกติเหมือนผู้ชายทั่วไป แต่ไว้ผมยาว ตกกลางคืนผมก็ไปทำงานไซด์ไลน์ คืองานขายบริการ ซึ่งผมก็แต่งตัวเป็นผู้หญิง แต่ <laughs> ยังไม่ได้แปลงเพศ <laughs> ตอนนี้สถานที่อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าถูกแขกจับได้ว่าเป็นผู้ชาย โดนแขก <laughs> ไล่ตึบออกมาจากโรงแรม แต่ผมกลับรู้สึก <laughs> สนุกตื่นเต้นไม่ซีเรียส เพราะอยากจะพิสูจน์ว่าแขกจะรู้ไหม ว่าจริงๆแล้วเราเป็น ผู้ชาย ตอนทำงานเพื่อสร้างอารมณ์กระพืออารมณ์ ผมก็สูบกัญชาบ้าง ดื่มบ้าง แล้วก็ไปเล่นการพนัน ผมได้ทำงานอยู่ที่มาเก๊า5 ปีก็หมดสัญญาทำงาน ผมนำเงินที่เก็บหอมรอมริบมาได้กลับเมืองไทยเพื่อมาแปลงเพศ ตั้งแต่วันนั้น <laughs> ถึงปัจจุบันนี้ก็ 15 ปีแล้ว จากนั้นผมก็ <laughs> เริ่มงานใหม่คือ ไปเต้นอะโกโก้ ทำอยู่2 เดือน ก็ตัดสินใจไปทำงาน sideline เหมือนเดิม อยู่ที่ฮ่องกงนี้รายได้พอประมาณ ผมยังทำร้านเสริมสวยที่เมืองไทยด้วย ผมต้องเดินทางไปไปกลับกลับ ตอนนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยจะประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ เลยตัดสินใจกลับเมืองไทย <laughs> มาทำแต่งานเสริมสวย ต่อมามีเพื่อนชวนผมไปเต้นคาบาเร่ และไปเต้นคาบาเร่และขายบริการที่สวิตเซอร์แลนด์ โอ้ ไปเมืองตากอากาศ <laughs> ที่นั่นไม่ได้ทำในบาร์หรือที่ร้าน สันนิษฐานที่ทำที่ไหน ทำในบ้าน ซึ่งจะเรียกกันว่าบ้าน ดิ้งดอง ได้ชื่อบ้านนี้เพราะเสียงกดกริ่ง ดิ้งดอง ดิ้งดอง ทำอยู่4 ปีรายได้ดีมาก ช่วงนั้นตั้งใจทำงาน <laughs> ไม่หลอกแขก ไม่ขโมยของแขก ค่าบริการก็แล้วแต่แขกจะให้ โอ้โห ใจดีขนาดนั้น บางทีแขกไม่มีเงินมาก็ไม่เป็นไร ช่วยเขา เพราะกลัวเขาจะไปข่มขืนคนอื่น จนเมื่อ4 ปีที่แล้ว มีคนมาแนะนำให้ทำงานที่เยอรมัน ตอนนี้เธออยู่เยอรมัน โดยเขาเป็นคนหาคนการันตี รับรอง และคนแต่งงานกับเราให้ หาคนแต่งงานให้ เพื่อให้เราได้วีซ่า แต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเราต้องเป็นคนจ่ายเอง รวมทั้งค่าจ้างแต่งงาน พอจะเข้าไปทำงานไปทำมาหากินที่นั่นเนี่ย เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายก่อน ส่วนเรื่องพาสปอร์ตเขาจัดการให้ทั้งหมด ใช้คำนำหน้าชื่อเป็น นาง แต่งงานแล้วนี่ มาถึงที่นี่ผมก็ได้งานเลย โดย <laughs> เริ่มงานที่ ซ่องที่ใหญ่และขึ้นชื่อที่สุดระดับโลก เป็นแหล่งที่ผู้หญิงขายบริการอยากมาทำงานมากที่สุดในโลก เพราะที่นี่เปรียบเสมือนเมืองหลวง <laughs> ของงานประเภทนี้ ใครๆก็อยากได้ทำงานที่นี่ มีคนทำงานมาจากทั่วโลก ทุกชาติ คนไทยก็ติดอันดับยอดนิยมของแขกที่มาเที่ยว ซึ่งสาวประเภทสองที่ทำงานอยู่ที่นี่มีประมาณ100 กว่าคน สาวประเภทสองนะ คนที่มาทำงานส่วนใหญ่มีอายุต่ำสุด 18 ปี สูงสุดอ่ะ 55 ไม่นานผมก็ย้ายไปที่ใหม่ ผมไม่เลือกแขก เพราะอยากได้เงิน รายได้เฉลี่ยของทุกวันหักใช้จ่ายแล้วเหลือประมาณ 3,500 บาท ต่อวันนะ เดือนก็หมื่นแสนกว่า เท่านั้น แขกที่มาใช้บริการส่วนใหญ่เป็นฝรั่งหาเช้ากินค่ำอ๋อ ส่วนใหญ่รู้ว่าเราเป็นหญิงเทียม แต่เขาก็โอเค รับได้ บางครั้งอีตรงนี้ อ่านไปแล้วขนหนาวลุกเลย ผมก็เจอแขกวิตถาร ให้ เรา ถ่าย ทั้งของเหลวของแข็ง <laughs> ใส่ปาก แต่ผม <laughs> ทำได้ แต่ไม่มีความรู้สึกใดๆเลย เพราะคิดว่ามันเป็น อาชีพ ถ้าแขกอยากเล่น เป็นหมาแมว ซึ่งเขาก็จะเตรียม <laughs> อุปกรณ์มาเองทั้งหมด ทำว่าเขาเนี่ยเป็นหมา เป็นแมว แล้วให้เรา ลูบหัวลูบหาง ลูบก่อนแล้วจึง ตี พอหลังจากตีแล้วถึงจะ ประกอบ ธุรกิจ ต้องจ่ายพิเศษต่อชั่วโมงเลย ผมก็ทำเพราะต้องการเงิน เอาไว้ เที่ยว ผมใช้ยาเสพติดทุกชนิดเพื่อกระตุ้นให้ขยัน ทำให้กล้าขึ้น ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินนี่แหละจ้ะแต่คำถามที่ดีมากเลย คำถามพ่อของผมตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ มีข้อความใดฝากถึงผมบ้าง บุพกรรมใดจึงทำให้ผมถูกเลี้ยงแบบเด็กผู้หญิง คำถามดี จนกระทั่งต้องมาผ่าตัดแปลงเพศเป็นผู้หญิง ทั้งที่มีพี่น้องเป็นชายทั้งหมด ทำไมผมแปลงเพศแล้วยังต้องมาทำอาชีพขายบริการ และถ้าผมยังทำอาชีพนี้ต่อไปผมต้องรับวิบากกรรมใด ในบรรดาสาวประเภทสอง ผู้หญิงแท้และแม่บ้านที่แอบสามีมาทำอาชีพขายบริการนี่แสดงว่ามีเนี่ย คนเหล่านี้จะได้รับกรรมหนักเบาแตกต่างกันอย่างไร บรรดาผู้ชายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผม มีวิบากกรรมอะไร จึงมาใช้บริการสาวประเภทสอง ทั้งที่ผู้หญิงแท้ๆขายบริการก็มีอยู่ ทำไมแขกจึงวิตถาร <laughs> อยากกินแล้วก็อยากเล่นเป็นหมาแมวกัน เขาเหล่านั้นมีวิบากกรรมมาอย่างไร แล้วทำไมผมถึงไม่นึกรังเกียจ ผมมีวิบากกรรมอะไรร่วมด้วยเห็นไหมเจ้าว่าคำถามเนี่ยน่าศึกษา ถามได้ดีมาก <laughs> คนที่อยู่ในกระบวนการทำพาสปอร์ตอันนี้ก็ถามดี คนที่อยู่ในกระบวนการทำพาสปอร์ต และจ้างแต่งงานให้กับสาวประเภทสองที่มาขายบริการ คนเหล่านี้จะบาปหรือไม่ และได้รับวิบากกรรม อย่างไร ผู้ที่เปิดกิจกรรม sex shop หรือทำเว็บลามก จะได้รับวิบากกรรมอย่างไรนี่ครูไม่ใหญ่ถึงว่า ถามดีมากเลย การที่ผมแสดงออกว่าชอบเพศเดียวกัน ตั้งแต่อยู่ม.3 และเพื่อนๆในวัยเรียนที่เป็นแบบผมก็มีเช่นกันจะมีวิธีแก้ไขพฤติกรรมอย่างนี้ในช่วงที่เข้าสู่วัยรุ่นได้อย่างไร เห็นไหมจ๊ะคำถามของเธอนี่ ดีดีมาก คำถามสุดท้ายผมเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหรือไม่ ทำไมจึงได้มาเจอกัลยาณมิตรในขณะที่ทำงานในที่เช่นนี้ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ